ขั้นตอนการเจาะเลือด 1. แปะสติกเกอร์ระบุตัวอย่างให้ตรงกับผู้ป่วยโดยเว้นระยะจากขีดบอกปริมาณ 2. รัดแขนผู้ป่วยเหนือบริเวณที่เจาะ 3. ทำความสะอาดบริเวณที่เจาะด้วย 70% แอลกอฮอล์ 4. วางเข็มในแนว 45 องศาแทงเข็มจากนั้นใช้ไซริงค่อยๆ ดึงเลือดจนถึงปริมาณที่ต้องการ 5. ใส่เลือดลงในหลอดตามลำดับเพื่อป้องกันการปนเปื้อนของสารกันเลือดแข็ง 6. ผสมแบบกลับไปมา 180 องศา การเรียงลำดับหลอดเลือด การใส่เลือดลงหลอดให้เรียงตามลำดับที่กำหนดเพื่อป้องกันการปนเปื้อนของสารกันเลือดแข็ง 1. Hemoculture 2. โซเดียมซิเตรต 3. Clotted blood 4. EDTA 5. โซเดียมฟลูออไรด์ ตัวอย่างสิ่งส่งตรวจที่รบกวนผลการตรวจ Blood Clot Hemolysis Serum Turbid Serum
เคยไปหาหมอแล้วหมอบอกว่าคนไข้ไปเก็บปัสสาวะให้หมอหน่อยนะคะ เก็บถูกไหมคะ เวลาเก็บปัสสาวะเนี่ยเราอาจจะคิดว่าอ่ะก็ไม่เห็นจะยากเลยมีมืออยู่เนี่ยเอาถ้วยมาแล้วก็ฉี่ใส่เข้าไปตรงนั้นมันจะไปยากอะไรแล้วก็ส่งกลับไปแต่จริงๆแล้วไม่ใช่ เราต้องระมัดระวังการเก็บ เพราะว่าไม่อย่างนั้นเนี่ยมันจะแปลผลผิดที่สำคัญก็คือมีการปนเปื้อนอย่างแรกเลยนะ มือเราที่จะเก็บเนี่ยต้องล้างให้สะอาด แล้วก็เวลาเก็บโดยเฉพาะผู้ชายอย่าให้อวัยวะเนี่ยไปโดนที่เก็บ แล้วก็วันก่อนที่จะไปตรวจอย่าทำกิจวัตรให้มันผิดปกติ เช่น ออกกำลังกายอย่างหนักอันนี้ไม่ควรเพราะว่าโปรตีนบางทีมันอาจจะรั่วมาได้นะหรือว่าไม่ควรร่วมเพศก่อนวันตรวจปัสสาวะ ถ้าเรามีประจำเดือนก็ควรจะหมดประจำเดือนก่อน 7 วันฮะเราไปตรวจไม่งั้นเนี่ยก็คือบางทีมันจะมีเม็ดเลือดแดงออกมาแล้วก็จะแปลผลผิด เวลาฉี่ก็คือฉี่ทิ้งส่วนต้นไปก่อนนะซึ่งมันอาจจะมีการปนเปื้อนเนี่ยแล้วก็ทิ้งไปก่อนส่วนต้น แล้วก็เก็บเฉพาะส่วนกลางของปัสสาวะก็คือประมาณเนี่ย30 ซีซีพอฉี่เสร็จแล้วก็ปิดกระปุกนะแล้วก็ทำความสะอาดด้านนอกแล้วก็ไปส่งที่ห้องแลบสรุปก็คือการเก็บปัสสาวะไม่ใช่แค่คำว่าเก็บเท่านั้น เราจะต้องใส่ใจวิธีการเก็บแล้วก็การเตรียมตัวเพื่อตัดปัญหาเรื่องการปนเปื้อนและทำให้การแปลผลผิดพลาด
ขั้นตอนการเก็บปัสสาวะ 1. ตรวจสอบชื่อนามสกุลบนภาชนะเก็บตัวอย่างให้ถูกต้อง 2. ล้างมือให้สะอาดเก็บปัสสาวะช่วงกลาง โดยปัสสาวะช่วงต้นและช่วงปลายทิ้ง 3. ปิดฝาให้สนิทล้างมือนำส่งห้องปฏิบัติการทันที ตัวอย่างสิ่งส่งตรวจปัสสาวะที่รบกวนผลการตรวจโดยเปรียบเทียบกับปัสสาวะปกติ เช่น ปนเปื้อนกระดาษชำระปนเปื้อนเลือด
การเก็บอุจจาระ 1. รองโถส้วมด้วยกระดาษสะอาด 2. ถ่ายอุจจาระลงบนกระดาษไม่ถ่ายลงในน้ำหรือบนพื้นเพื่อป้องกันการปนเปื้อน 3. ตักอุจจาระด้วยช้อนในชุดอุปกรณ์ประมาณ 1 ข้อนิ้วโป้ง หากมีบริเวณที่เป็นมูกเลือดให้เลือกตักบริเวณมูกเลือดมาด้วย ตัวอย่างอุจจาระที่รบกวนผลการตรวจ เช่น ปนเปื้อนปัสสาวะปนเปื้อนน้ำ หรือปนเปื้อนกระดาษชำระ
ขั้นตอนการเก็บเสมหะ และวิธีการเก็บเสมหะที่ถูกต้อง สถานที่เก็บเสมหะควรเป็นที่โล่ง มีอากาศถ่ายเท หรืออยู่นอกตัวบ้าน ไม่ควรเก็บในห้องน้ำหรือสถานที่ปิด เก็บเสมหะหลังตื่นนอนตอนเช้า ก่อนแปรงฟัน สูดลมหายใจเข้าลึกๆ 2-3 ครั้ง กลั้นลมหายใจ ออกแรงไอเพื่อขากเสมหะขึ้นมาจากหลอดลม เปิดฝากระป๋องเสมหะที่มีตัวเลขระบุที่ฝาและตัวกระป๋อง ยกกระป๋องเสมหะเกือบชิดริมฝีปากล่าง ค่อยๆ ปล่อยเสมหะให้ไหลลงกระป๋อง ให้ได้ปริมาตรประมาณ 3-5 มิลลิลิตร ปิดฝากระป๋องเสมหะให้สนิท แล้วใส่ในถุงซิปล็อก ปิดฝาถุงให้สนิท พับถุงลง และใช้หนังยางรัดรอบกระป๋องเสมหะ ก่อนนำไปวางไว้ในภาชนะที่เจ้าหน้าที่เตรียมไว้สำหรับวางกระป๋องเสมหะ ล้างมือให้สะอาดหลังเก็บเสมหะ
ตัวอย่างเสมหะที่รบกวนผลการตรวจเช่น การเก็บตัวอย่างมา เป็นน้ำลาย ไม่มีเสมหะ หรือเสมหะปริมาณน้อย